และตอนนี้ค่ะอาจารย์เรามาเริ่มตอบคำถามกันที่ เอส เอ็ม เอส อีกเช่นกันค่ะ เขาถามมาค่ะว่าร้านขายอาหารของเขาค่ะ หันหน้าไปทางทิศตะวันตกมีวิธีแก้ไขอย่างไรถึงจะดี ดีไม่ดียังไงบ้างคะ
อืมทำจริงเห็นที่ตะวันตกก็ดีอยู่แล้วนะครับเขามีลมอยู่ปีหนึ่งประมาณสักเจ็ดเดือนอยู่
ค่ะ ค่ะรู้เลยค่ะเป็นคนไทยค่ะอาจารย์
ก็ถือว่าดีอยู่แล้ว
คนไทยหลายคนมากเลยค่ะเขาจะยังมีความเชื่อฝังใจอยู่ว่าทิศตะวันตกเป็นทิศที่ไม่ดีไปคิดกันแบบนั้นค่ะ
อืม อาจารย์อยากจะบอกว่า
ค่ะ
ที่เมืองไทยเราเนี่ยจะสังเกตศาล
ค่ะ
ก็หันไปที่ตะวันตกที่สนามหลวง
ค่ะ ค่ะ
นะข้าราชการชั้นสูงทั้งหลายเนี่ยส่วนมากเนี่ย อัยการทั้งหลายเนี่ยก็หันหน้าไปที่ตะวันตกทั้งนั้นเลย
ค่ะ
จะจะเป็นตะวันตกเฉียงใต้หรือจะเป็นตะวันตกเฉียงเหนือก็ที่ตะวันตกที่ตะวันตกแสงอาทิตย์นี่คือเพิ่มพลังให้กับเรา
ค่ะ ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดครับ
ค่ะ ไม่มีทิศไหนที่เลวร้ายที่สุด
มันทำให้จิตใจเราเข้มแข็งกันทำอะไรก็ก็แล้วแต่ก็จะประสบความสำเร็จมากกว่าครับ
ค่ะ ค่ะ ไม่เป็นปัญหาอะไรนะคะค้าค้าขายต่อไปได้
ครับ
เปิดร้านอาหารต่อไปได้ ขออวยพรให้ด้วยนะคะ ให้กิจการเจริญรุ่งเรืองค่ะ แล้วมากันที่ เอส เอ็ม เอส ต่อไปค่ะ เขียนมาถามค่ะว่า บันไดหกขั้นนะคะ รวมพื้นดีไหมคะ
หกขั้นก็ถือว่าผิดครับก็วิธีแก้ก็คือที่ชั้นพักตรงนั้นน่ะชั้นล่างพื้นน่ะนะ
ค่ะ ค่ะ
พื้นเนี่ยก็หาไม้อีกแผ่นหนึ่งใส่เข้าไปตอกตะปูเข้าไปเลยก็เป็นเจ็ดขั้น
อืม ตอกไม้เข้าไปเพิ่มอีกชั้นหนึ่งตรงพื้นด้านล่างสุดเลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เพื่อให้เป็นเจ็ดขั้นอ๋อบันไดบันไดควรจะเป็นเลขคี่ใช่ไหมคะอาจารย์
เป็นเลขคี่ครับ เป็นเลขคี่ครับใช่ครับ
ค่ะ แล้วต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะรับสายพูดคุยกันสดๆค่ะ ให้ถามคำถามเกี่ยวกับอาจารย์เกี่ยวกับฮวงจุ้ยที่บ้านค่ะ ฮัลโหล อยู่ในสายไหมเอ่ย สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
คุณสมจิตครับ
คุณสมจิตนะคะ
ครับ
ค่ะ คุณสมจิตจากจังหวัดอะไรคะ
จากจังหวัด ปทุมครับ
โอ้โหพอถามจังหวัดไปไม่ถูกเลย จากจังหวัดปทุมธานีค่ะ
อ๋อปทุมธานี
ค่ะ เห็นได้เลยค่ะว่าแฟนๆรายการเราค่ะ มีทั่วทุกภาคจริงๆค่ะคุณสมจิตค่ะ
ครับ ครับ
มีคำถามฮวงจุ้ยจะถามเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ก็จะถามเกี่ยวกับห้องนอนนะครับ
ห้องนอนค่ะ เป็นยังไงเอ่ย
ครับ ก็ คือว่าจะถูกต้องไหมนะฮะ
ค่ะ
คือหน้าบ้านเนี่ยเป็นเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้น
เป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นค่ะ
ครับ
ครับ หน้าบ้านอยู่ทางทิศเหนือ
อืม
ค่ะ
อยู่ทิศเหนือ
ครับ
แล้วคุณและ
ก็
แล้วคุณนอนอยู่ที่ไหนครับ
ผมก็นอนอยู่ในห้อง ทางทิศเหนือคือหน้าหน้าบ้าน
อืม
แล้วหันหัวไปทางไหนคะ หันหันศีรษะไปทางไหน
ศีรษะไปทางตะวันออก
อ๋อนอนมากี่ปีแล้วครับ
เอ่อก็สี่ห้าปีแล้วครับ
คุณนอนห้องที่หนึ่งหรือห้องที่สองหรือห้องที่สามครับ
ห้องที่สองใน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 มือท่านมีอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อ๋อในรูปภาพนั่นนะฮะ
ครับ
คุณนอนห้องที่สองเลยครับ
ครับผม
และห้องพระก็อยู่ในห้องของคุณ
ครับเป็นเป็นหิ้งพระ
อ่าหิ้งพระห้องนอนอยู่คุณนอนคุณนอนอยู่ในห้องหิ้งพระ
อืม ค่ะ
ครับผม
คุณนอนอย่างนี้ไม่ถูกนะ
เอ่อหัวนอนหัวนอนไปทางตะวันออกนะ
ไม่ถูกนะครับทำไมคุณไม่มานอนห้องที่สามอ่ะ
มีหิ้งพระอยู่ในห้อง
ห้องที่สามห้องที่สามตัวนี้เก็บของ
อ้าวห้องนั่นดีที่สุดอะคุณต้องมานอนห้องที่สามแล้วก็นอนหัวไปทางซ้ายมือถ้าคุณนอนหัวไปทางขวามือมันไม่ดีนะครับ
นะฮะ
คือให้หันหัวไปทางทิศไหนคะอาจารย์ถ้าห้องที่สาม
ทางซ้ายมือทางซ้ายมือเราจะไม่บอกว่าทิศนะคุณจะรู้เองเพราะว่าคุณจะไม่ชอบ
ทางซ้ายมือ ค่ะ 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 <laughs> ค่ะ
เพราะคุณนอนไปที่ตะวันออกจะทำให้คุณอยู่โดดเดี่ยวนะถ้าคุณนอนอย่างนี้นะมันไม่ดีนะครับ
ฮะ ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับ
แล้วแล้วแล้วห้องนี้จะปรับยังไงครับ
หืม
ปรับได้ไหมห้องนี้ห้องห้องที่ผมนอนอยู่เนี่ย
ปรับไม่ได้ครับคุณนอนห้องนี้คุณไม่มีบารมีเลยนะครับ
เลยครับ
คุณต้องนอนห้องที่สามห้องที่เขียนว่าห้องสามนะนะตรงนั้นจะดีที่สุด
ครับ
สลับกันก็ได้ค่ะเปลี่ยน
ดีที่สุดสำหรับผู้ชายนอนนะครับ
เปลี่ยนจากห้องเก็บของคือย้ายมานอนห้องนี้
อืม
อุ้ยอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ถ้าเกิดเราไปเก็บของไว้ในห้องพักอะคะ
เออ
คือโดยปกติเลยในทางฮวงจุ้ยเนี่ยเราจะไม่มีการบอกว่ามีห้องเก็บของ
ค่ะ
แล้วก็จะมีของที่กินเดี๋ยวเหลือกิน
ค่ะ
ในฮวงจุ้ยเขาไม่ให้อะปกติสมัยก่อนเนี่ย
ค่ะ
ถ้าการกินอาหารกินข้าวเนี่ยเขาบอกกินเท่าไหร่กินให้อิ่มนะ
ค่ะ
อย่าให้เหลือกินพอเหลือกินแล้วมันจะบูดจะทิ้งเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นของที่ใช้เนี่ยเขาบอกให้ซื้อมาการใช้จ่ายการใช้แล้วก็ได้ให้พอดีใช้อย่าไปเก็บ
ค่ะ ค่ะ
เก็บเมื่อไหร่คุณจะลืมและก่อฝุ่นทันทีเลยครับ
อ๋อ ใช่ค่ะจะเป็นฝุ่นส่ง
ครับ
อืมอันนี้จะไม่ค่อยแนะนำนะครับ
ผลเสียต่อร่างกาย ค่ะ
นะ
ยังไงลองปรับดูค่ะ
ถ้าให้ถ้าให้ดีคุณก็ควรจะมานอนที่ห้องสามดีกว่านะ
ครับครับเออ
ไม่อย่างนั้นคุณ หืม
ครับนอนนอนห้องที่สามนี่แล้วหันศีรษะไปทาง
ซ้ายมือ
ทางที่ไหน
ไปทางซ้ายมือครับซ้ายมือของตัวบ้าน
ทางซ้ายมือ
อ่าเวลานี้คุณนอนหัวไปทางขวามือนะครับ
ครับ
ถ้าคุณนอนอย่างนี้ไปตลอดคุณก็นอนได้คนเดียวนะครับคุณจะหาคู่ไม่ได้เลยนะครับ
เออ
อาจารย์เป็นห่วงกลัวคุณสมจิตหาคู่ไม่ได้
ตอน ตอนนี้ก็นอนอยู่คนเดียวอยู่แล้วเลย
นั่นสิครับ
นั่นสิคะคุณสมจิตเห็นไหมล่ะบอกแล้วตี่ลี่ฮวงจุ้ยเราดูออกหมดจริงๆอยากมีอยากมีคู่ไหมคะคุณสมจิต อยากมีคู่มานอนห้องสามและหันไปทางซ้ายค่ะ
อ่าอย่าอย่าไปถือทิศนะครับทิศไม่เกี่ยวนะครับ
ครับครับ
ค่ะ
ครับผม
ครับ
ค่ะมี
เออก็ก็ก็ถามต่อไปนะแล้ว
ค่ะ
ครับ
หิ้งหิ้งพระหิ้งพระอยู่ที่เดิม
นั่นนะคุณย้ายมานอนที่นี่เมื่อไหร่หิ้งพระอยู่ที่เดิมได้เลยครับ
ครับ
อืม
เพราะนี่หิ้งพระก็หันหน้าออกไปทางหน้าบ้าน
เอ่อ
โน่นหันออกหน้าบ้านอยู่แล้วครับ
ด้วยถูกต้องแล้วนะคะ ค่ะ
ครับ ทีนี้เอ่อ
ค่ะ
แล้วห้องห้องนี้
อืม
เอ่อก็เป็นเป็นห้องนอนแต่ไม่จะไม่เก็บของกันนะของผมจะไว้ที่อื่นแล้ว
<laughs> ไปที่อื่นเลยครับ
เอ่อแล้ว เอ่อ บันไดขึ้น ท่าน เอ่อผมมีบันไดขึ้นเวียนขวานะ
อ่าฮ่าฮ่า
ค่ะ
เอ่อก็ประมาณ สิบห้าขั้น
สิบห้าขั้นถูกต้องค่ะ
สิบห้าขั้นใช้ได้ครับ อืม
เอ่อเพราะว่าเดินเดิน
บ้านหลังนี้อยู่บ้านหลังนี้ทั้งหมดอยู่มากี่คนครับ
บ้านหลังนี้อยู่ทั้งหมดขณะนี้สี่คนครับ
สี่คนนะ
ห้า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 คนคือมีมีปู่ย่าแล้วก็ลูกและหลานสองห้าคนครับ
บ้าน ห้าคนนะ อืม
ค่ะ
อืมหลานสองใครนอนหลังบ้านครับ
หลังบ้านก็เก็บของเนี่ย
อ๋อ
ที่ที่ที่ห้องห้องที่สามเนี่ยคือห้องห้องข้างหลัง
อืมบ้านหลังนี้ทั้งหมดอยู่มากี่ปีแล้วเนี่ย
อืมก็คิดว่าคงจะสักห้าหกปีแล้วนะ
ห้าหกปีแล้ว บ้านหลังนี้ผู้นำนะ
ครับ
ผู้นำของบ้านหลังนี้นะ อาจารย์บอกให้เลยนะเป็นผู้หญิงนะครับเป็นผู้มีอำนาจนะครับบ้านหลังนี้นะ
อืมครับ
มีผู้มีอำนาจผู้หญิงมีอำนาจมากกว่าผู้ชายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อหมายหมายหมายถึง
ผู้ผู้มีพลังกว่า
เอ่อ
<laughs> ผู้มีพลังกว่าอาม่าอาม่าอยู่ใช่ไหม
ครับผม
อาม่าอยู่อาม่าจะแข็งแกร่ง อาม่าจะเป็น
เวลาเวลาอาม่าพูดอะไรทุกคนเชื่ออาม่าเลยไหมคะ
อา
ก็ก็คงจะต้องเป็นอย่างนั้นแหละ <laughs> ทั้งนี้นี่
อ่าเห็นไหม ไม่งั้นอาม่าจะโกรธเลยใช่ไหมคะ
นะ
อาจารย์ถูกต้องถูกต้อง
อืมอืม
ใช่เลยค่ะอาจารย์ค่ะยังไงลองปรับดูนะคะลองย้ายมาอยู่อย่าเก็บเลยค่ะของหนูว่าซื้อมาให้ใช้พอดีตามที่อาจารย์ว่านะคะมันจะได้ไม่เกิดฝุ่นด้วย
อืมครับ คือ คือบ้านหลังนี้เนี่ยเท่าที่มองจากบันไดบ้านเนี่ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
มันตกตำแหน่งผู้หญิงไงเพราะฉะนั้นผู้หญิงจะมีอำนาจมากกว่าผู้ชาย
อ๋อ อ๋อไปดูที่ตำแหน่งของบันไดด้วย
มันมีตัวบอกหมดนะบ้านครับ
อ๋อตัวบอกหมดหลายอย่างเห็นไหมอาจารย์รู้เลย
นะ ว่าใครเป็นผู้นำใครเป็นอะไรนี่จะรู้หมด
ค่ะ
บ้านหลังนี้ผู้ชายท่านนอนตำแหน่งผิดหมดเลยผู้ชายจะไม่มีพลังเลยบ้านหลังนี้
ค่ะ
แต่ต้องเชื่อฟังผู้หญิงหมด
ค่ะ <laughs> ค่ะยังไงลองเปลี่ยนดู
ผู้หญิงจะเป็นคนเก่งกว่าอะไรทำนองนี้ครับ
ค่ะ ค่ะเริ่มปรับจากจุดแรกง่ายๆที่ไม่เหมาะสมที่สุดนั่นก็คือนอนอยู่ในมีมีหิ้งพระอยู่ในห้องนอนอันนี้ไม่เหมาะสมเลยค่ะยังไงต้องเปลี่ยนให้ได้เลยนะคะ
อืม
ครับ
คุณสมจิตมีอะไรจะสอบถามอีกไหมคะ
นะ
ครับก็ห้องห้องห้องที่หนึ่งนี่แหละครับห้องที่หนึ่ง
แล้วห้องที่หนึ่งเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ใครนอนครับ
ก็ตอนนี้ก็มีภรรยาบุตรแล้วก็หลานนอนสี่คนเนี่ย
อืม เขามีภรรยา
ภรรยาใครคะคุณสมจิตตอนแรก
เห็นไหม
ภรรยาผม
อ่าแล้วก็ไปแยกนอนซะแล้ว
อ๋อ นั่นน่ะสิ
เนี่ยเขานอนผิดไง
คือคือคือผมไม่ได้นอนด้วยกันมาเป็นสิบสิบปีแล้ว
โธ
<laughs> เห็นไหม่
ตายแล้วและและยังอยากมีความหวังที่จะอยากจะกลับไปนอนด้วยกันอีกไหมคะ
เห็นไหม
คือยังไงอ่ะมันมันเหมือนมันเหมือนเพื่อนเลยแล้วก็ตอนนี้เขาก็ดูแลหลานด้วยไง
อืมค่ะ
คือ
ก็ก็เลยให้นอนกับหลาน
คือคุณนี่นอนแบบนี้สามีภรรยาเนี่ยจะคุยกันลงเอยไม่ได้มันไม่รู้เรื่อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันไม่ทะเลาะแต่ ไม่เข้าใจกัน
แต่ <laughs> พูดไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยสัมพันธ์กัน
นั่นแหละ
<laughs> อีกคนเห็นซ้ายอีกคนเห็นขวา
นั่นแหละนั่นแหละผู้ชายพูดอะไรผิดหมด
ค่ะ
ผู้หญิงจะถูกหมด
ค่ะตอนนี้ห้องนี้เป็นภรรยานอนอยู่แล้วก็มีหลานอีกสองคนใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
อืม อืม คือมันอย่างนี้เวลานี้ที่อาจารย์บอกก็คือว่าหมายถึงเอาเขาเนี่ยตัวเขาเองมาอยู่ห้องที่สามจะดีที่สุดเขาจะต้องเป็นผู้นำต่อไป
ค่ะ
เราเป็นผู้ชายต้องเป็นผู้นำต่อไป
ค่ะ
นะ
แต่น้องคนเดียวนะครับ
ได้ นอนไปนอนมาเดี๋ยวก็กลับไปนอนที่เดิมอยู่ดีแหละ <laughs> นะครับ
ได้ค่ะคุณสมจิตยังไงลองปรับดูค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะโทรไปสอบถามหลังไมค์กันอีกด้วยค่ะว่าหลังจากปรับแล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับ
อืม
มีคู่เพิ่มมาด้วยหรือเปล่าหรือว่าคุยกับภรรยาลงรอยรู้เรื่องแล้วยังนะคะยังไงวันนี้ขอบคุณมากค่ะที่
ครับ
นะ
โทรเข้ามา
เดี๋ยวขอขออนุญาตอีกนิดนะครับหน้าหน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้าน
ค่ะค่ะ ค่ะหน้าบ้านเป็นยังไงคะ
เอ่อที่ที่ที่ผมเขียนไว้ก็คือหน้าบ้านที่เป็นที่ใช้สอยนะทางเข้าก็คืออยู่ อยู่ทางด้าน หันหน้าออกนอกบ้านก็คือขวามือแล้วก็จะจะจอดรถไว้ที่ถนน
ค่ะ ค่ะ
อ่า
นะ
แล้ว
ก็จะมีอ่างน้ำ
ค่ะ
ปลาสอดนะที่ผมเขียนไว้นะ
ค่ะ ค่ะอ่างน้ำอยู่ทิศทางไหนคะซ้ายหรือขวามือ
อืม
อยู่ทางซ้าย
อยู่ทางซ้ายมือถูกต้องครับ
อยู่ อยู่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 ทางซ้ายมือไปหันหน้าหน้าบ้านนะ
อ่าหันหน้าหน้าบ้านอยู่ซ้ายมือที่ถูกต้องเลย
อ่าค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีต้นวาสนาอยู่ต้นหนึ่ง ดีไหมครับ
ต้นวาสนาก็ไม่มีปัญหาเพราะต้นไม่ใหญ่อยู่แล้ว
ที่ทำไหม
ค่ะ
เออครับ
ค่ะตอนนี้ภายนอกบ้านดีหมดแล้วนะคะ
อืม นะ
ปรับแค่ที่นอนอย่างเดียวค่ะ
ก็
นะคะคุณสมจิต
หน้าบ้านไม่มี หน้าบ้านไม่มีปัญหานะครับ
ค่ะ ไม่มีเลยค่ะอาจารย์ตอบเนาะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ค่ะ ยังไงขอบคุณคุณสมจิตมากๆค่ะ
ครับ
เรามาต่อกันที่
ครับครับ
เอส เอ็ม เอส เลยค่ะ
ครับ
ถามมาเข้ามาค่ะว่า ทาวน์เฮาส์ชั้นเดียวค่ะ เป็นบ้านสีครีมค่ะ
อืม
โรงรถอยู่ อยู่ในประตูบ้าน
อืม
อ่า มี มีโรงรถอยู่ในประตูบ้าน หิ้งพระตรงกันค่ะ แล้วก็หิ้งพระหันไปทางทิศใต้
อืม
ดีไหมคะ
อืมแล้วบ้านหันทิศอะไรล่ะ
นั่นน่ะสิคะ <laughs> อันนี้ไม่ทราบว่าบ้านหันไปทางทิศอะไร
<laughs> คือคือหิ้งพระไม่สำคัญอาทิตย์ไหนละให้หันออกหน้าบ้านก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ ได้ อ่า หิ้งพระหันออกหน้าบ้านเพียงพอค่ะ
อืม ครับส่วน
ไม่โดยไม่ต้องไปดูว่าทิศอะไรค่ะ
ครับ ส่วนลงรถประตูกับประตูบ้านตรงกันนี่ก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าบ้านของเรารถของเราคันเดียววิ่งเข้ามาตรงกับประตูบ้านเรามันไม่ได้ปิดตรงไหนครับ
ค่ะ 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 มากันที่ เอส เอ็ม เอส ต่อไปเลยค่ะ ถามเข้ามาค่ะว่า บ้านหันหน้าตรงข้ามกับธนาคารที่มีตราครุฑ แก้ยังไงคะ
มีปัญหามากครับอันนี้ ในมุมกว้างๆก็คือ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่า
ค่ะ
นกอาจารย์จะตอบแบบเบี่ยงๆให้ฟังให้ไหนดีนะครับมีนกอยู่ฝูงหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นอนอยู่ในกิ่งต้นไม้อยู่กิ่งหนึ่งทุกวัน
ค่ะ ค่ะ
กิ่งนั้นยังต้องเฉาตายเลยครับ
อ๋อ โอ้ย
<laughs>
ตายละ แล้วอย่างนี้เราจะแก้ไขยังไงได้บ้างคะอาจารย์
คือการแก้ไขเนี่ยก็ต้องมองดูเอออย่าให้ตอบตรงนี้ดีกว่านะครับเรื่องการแก้ไขของครุฑตัวนี้เพราะว่าอาจารย์แค่บอกมุมกว้างๆว่า นกฝูงหนึ่งเนี่ยยืนในกิ่งนั้นนะ
ค่ะ
นะ
แต่ว่าเป็นว่าให้เจ้าของ เอส เอ็ม เอส นี้นะคะ บ้านที่อยู่ตรงข้ามตราคุณนะคะ ลองอีเมลเข้ามาหรือว่าส่งจดหมายเข้ามาเพื่อขอคำปรึกษากับอาจารย์ดีกว่าเรายินดีจะตอบให้นะคะ
ครับ
ยังไงก็รีบส่งเข้ามาและตอนหน้าค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ ครับ
คุณผู้ชมทุกท่านค่ะ จะได้พบกับทายาทหนึ่งเดียวของอาจารย์ ที่จะเป็นผู้สืบทอดศาสตร์ตี่ลี่ฮวงจุ้ยโดยตรงเลย ก็คืออาจารย์ธนวันต์จิระเจริญเวชนะคะช่วงหน้า
ครับ
เออ ตอนหน้านะคะ เราจะได้มาพูดคุยกับอาจารย์ธนวันกัน แต่ว่าอาจารย์จิระก็ยังอยู่กับเราใช่ไหมคะ
ครับบางช่วงก็ยังอยู่ครับ <laughs> ยังอยู่ครับ
ไม่หายไปไหน ค่ะบางช่วงจะกลับมา อาจารย์นี่จะอยู่เบื้องหลังคอยให้คำตอบ
ตอนนี้ภารกิจส่วนมากจะไปต่างประเทศเยอะ
ค่ะ มีหลายคนติดต่อให้อาจารย์ไปดูฮวงจุ้ยถึงต่างประเทศเลยนะคะในวันนี้นะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
ฝากให้ทุกท่านติดตามรายการและสุดท้ายนี้นะคะ เตยรวมถึงอาจารย์จิระจิระเจริญเวชนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าตี่ลี่ฮวงจุ้ยจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ ให้ทุกท่านสามารถนำเอาไปประยุกต์ใช้กับชีวิต ให้คุณภาพชีวิตของทุกคนทุกคนมีความชีวิตมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ ฝากไว้ด้วยสวัสดีค่ะ
ครับ